อ่านี่ครับพี่ โทษทีครับ
เป็นยังไงนะเขารื้อหมดเลยเหรอ
รื้อหมดเลยเนี่ยนะพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายไว้ได้เลย รื้อหมดเลยนี่ เกิดเหตุตอนสองทุ่มยี่สิบครับผม
เอ่อตัวเราไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
อ่าผมไปธุระครับผม กลับมาก็ อ่าเข้ามาเปิดบ้านดูปุ๊บแล้วเข้าไปในบ้านประตูหลังบ้านข้างหลังเปิดก็ตกใจว่าเฮ้ยเราออกไปข้างนอกเราไม่ได้ปิดหรือเปล่าก็เลยเดินไปหลังบ้านเอ้า ข้างหลังบ้านอ่าโดนงัด เป็นรอยทะลุ ช่องคนเข้าได้ ก็เลยวิ่งมาบอกแฟนว่าบ้านน่ะเธอได้ปิดประตูหลังบ้านไว้ไหม
ครับ
อ่าเขาบอกว่าปิดเรียบร้อยแล้วแสดงว่ามีคนงัดบ้านเราเข้ามาแล้วครับ
ครับ แล้วได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้างครับ
ทรัพย์สินก็ได้มีพระเครื่องพระเก่าครับผมแล้วก็มีอ่าเงินเก็บของลูก แล้วก็มีอะไหล่ จักรยานยนต์ครับ
แล้วเงินได้ไปเท่าไหร่ครับ
เงินเหรียญน่ะได้ไปประมาณอ่าเกือบหมื่นนะครับแล้วก็มี เงินแบงก์อีกครับผม
รวมๆแล้วทรัพย์สินที่โดนขโมยไปนี่ พอจะกะได้ประมาณครับประมาณเท่าไหร่
เฉพาะพระเครื่องอะครับเป็นพระเก่าแก่เลยของพ่อให้ไว้อะครับ ผมว่าอ่าน่าจะประมาณมูลค่าน่าจะหลายบาทอยู่ครับผม
ครับผม
เฉพาะอ่าพระแล้วก็มีอะไหล่ครับผม
แล้วอยากจะฝากถึง เอ่อเจ้าหน้าที่ ว่าอยากจะขอให้จับตัวให้ได้ไหมครับ
อยากจะฝากถึงอ่าเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับช่วยตามอ่าเรื่องให้ผมหน่อยขอให้จับตัวอ่าคนร้ายได้ไวๆอะครับผม
ตอนนี้ได้แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แจ้งความไว้แล้วครับ
เรากลับมาเร็วกว่านี้นิดนึงอ่ะคิดว่าน่าจะเจอกันเลยค่ะ แต่ทีนี้เราเรากลับมาช้านิดนึงไงคะน่าจะคลาดกันแค่นิดเดียวค่ะ